สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เราสามคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกกันครับ สวัสดีครับพี่เล็ก สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เสื้อสวยนะฮะ
อ้าวเสื้อของคุณเตชะทับทอง
โอ้หนึ่งในตัวแทนทำดีเพื่อพ่อนะฮะ
หนึ่งหนึ่งในร้อยทำตัวแทนทำดีเพื่อพ่อ
อ่า อืมอืมอืม
อืมเขาให้ฟรี
แน่นอนอยู่แล้วสำหรับอาจารย์
ใช่แล้ว เขาเฟรนผมเพื่อนทอนแก๊งเพื่อนทอนตอนนี้ขยายเป็นหมื่นกว่าคนแล้วหมื่นห้า
ทำอะไรเพื่อสังคมบ้างฮะแก๊งนี้
ต่อสู้เพื่อ อนุรักษ์ทะเล
อืม
เป็นรูปธรรมนี่คืออะไรฮะ
รูปธรรมคือออก ช่องทีวีทั้งหมดสิบเอ็ดช่อง แล้วก็ออกรายการไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นับไม่ถ้วน
แล้วมันช่วยทะเลตรงไหนฮะออกทีวี
เดี๋ยวนี้เขาต้องต้องช่วยกันตอนนี้เขาก็ต้องเริ่มเดือดร้อน
ใครเดือดร้อน
กระแสมันต้องกระพือหน่วยงานที่ดูแลรักษาทะเลหรือหน่วยงานที่การเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว มันต้องไปทีละขั้นตอนอย่าทำอะไรเร็ว ทำอะไรต้องให้เข้าใจขั้นตอน
อันนี้เป็นจะว่าเป็นการอนุรักษ์ในแนวของอาจารย์ใช่ไหมเล่นกับสื่อเป็นหลัก
จดหมาย จดหมายเปิดผนึกก็เกิดมามีนักอนุรักษ์คนไหนทำมั่ง
อืม
ผมเห็นเขาทำกันผมก็เลยลองมั่งตุ้มเดียว
เป็นไง
สามล้านวิว
วิวนี่มันเอาไปซื้อข้าวไข่เจียวกินได้ไหม
ที่ซื้อข้าวหอยเจียวไม่ได้แต่ผลของวิวอาจจะไปซื้อพวกขาหมูฮ่องเต้กินได้
ไหนแล้วมันเป็นรูปธรรมหรือยังผมอยากจะรู้
มันต้องระดับ
ไลค์เยอะๆวิวแย่ๆผมเวลา
คนเรามันต้องใช้กระแส
ลงมือทำไม่เห็นจะมีสักคน ใช่ไหม
มันต้องไปทีละขั้นตอนทำอะไรให้มันรู้จักขั้นตอนกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผมไม่ได้คุณผู้ชมนะฮะผมว่าคุณมีนะครับแต่สำหรับคุณผู้ชมที่คิดว่าจะมีการพูดถึงเรื่องการอนุรักษ์เรื่องการพัฒนาอะไรไม่มีครับรายการนี้ท่องเที่ยวอย่างเดียว
ฮะผมเพิ่งกลับมาจากอินเดียฮะไปเมืองสาวัตถีมา
สาวิถีนี่เป็นเมืองเมือง
สาวัตสาวัตถี
อ๋อสาวัตถีเป็นเมืองเมืองอะไร ความสำคัญทางศาสนาผมไม่ค่อยรู้
ความสำคัญทางศาสนาคือเป็นเมืองที่มีเชตวันมหาวิหารที่พระพุทธเจ้าพำนักอยู่นานที่สุด ถึง ยี่สิบห้า พรรษาที่เมืองนี้
นะว่าทุกพรรษาพระองค์ท่านก็มา
สิบเก้า พรรษาอยู่ที่เชตวัน หก พรรษาอยู่ที่วัดบุพาราม
แต่สาวัต
บุพาราม
สาวัตถีน่าจะมีคุ้นคุ้นหูมันมากกว่านี้ไหมเหรอ มีอะไรมากกว่านี้เปล่าที่คุ้นหู
มีองคุลิมานอยู่
อ๋อที่เดินเดินแล้วยกนิ้ว
ยกนิ้วไงยกนิ้วไงกดไลค์
กดไลค์
ยุคนั้นกดไลค์กันไม่ได้เดี๋ยวองคุลิมานเห็นตัดหมด
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
คือเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางศาสนาตรงที่มีเชตวันมหาวิหารมีอนาถบิณฑกะบินทิกะเศรษฐี
เป็น
ซึ่งเป็น
เศรษฐีที่ทำ
ถวายวัด สร้างวัดสร้างอะไรถวายเรื่องเล่าอย่างเช่นมหามหาเชตวันมหาวิหารเนี่ย
อ๋อ
คืออนาถบิณฑกเศรษฐีเนี่ยไปพบพระพุทธเจ้าที่เมืองหนึ่งเป็นพ่อค้าใช่ไหม
อืมครับ
แล้วก็เกิดความเลื่อมใสก็เลยอยากจะนิมนต์ให้ท่านมาที่เมืองสาวัตถี แต่ทีนี้พอท่านมาก็ต้องหาสถานที่รองรับ
อืม
ก็ไปเจอแห่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าสวนของเจ้าเชษเจ้าเชตวันเนี่ย
อ๋อสวนเจ้าเชษฐ์
อ่า สวนมะม่วง
อืม
ก็จะไปขอซื้อเจ้าเชตวันก็รู้ว่าเฮ้ยคนนี้เป็นเศรษฐีจะซื้อไปทำอะไรเก็งกำไรอะไรหรือเปล่าก็แบบไม่อยากจะขายก็เลยพูดทำนองว่า ถ้าอยากซื้อจริงๆให้เอาทองเนี่ยมาปูให้เต็มพื้นที่ทั้งหมด
อืม
อืม แล้วก็เอาทองมาจริงๆนะ
โอ้โห
มะม่วงเลยนะ
สวนมะม่วงใหญ่โอ้ไม่รู้กี่สิบไร่อาจารย์
สวนมะม่วง กี่ไร่
ท่านก็ท่านก็ขนทองมาปู จนกระทั่งเกือบจะเต็มพื้นที่แล้วจนเจ้าเชษเนี่ยก็เลยบอกว่าโอเคโอเคเชื่อแล้วว่าจะซื้อจริง งั้นที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องปูแล้วเดี๋ยวขอร่วมอนุโมทนาไปด้วยอืม
ซัดแผ่น สักสามแผ่นนี้ก็ค่าเท่าค่าสวนนี่ล่อไปเกือบเต็มสวนแล้ว
อ่า
จะมาเอาบุญเอาคุณเลย
อนาถบิณฑกเศรษฐีเนี่ยเขาเอ่อเขาว่ากันว่าเป็นเศรษฐีที่รวยมาก ห้องห้องเก็บเงินเนี่ยนะสูงเจ็ดชั้น ห้องใหญ่ประมาณขนาดนี้อันนี้คือห้องหนึ่ง มีห้องแบบนี้สักประมาณสามห้อง ห้องหนึ่งเก็บเงินห้องหนึ่งเก็บทองห้องหนึ่งเก็บเพชรพลอย
อืมแล้ว
อันนี้ผมไปดูมาเห็นของจริงมาเลย
อ๋อแล้วสู้กับที่ของเราได้ไหม
ของใครอ่ะ
ของใครล่ะ
ที่โดนจับไปนะล่ะ <laughs> จะดีล่ะเขาไม่พูดเรื่องอื่น พูดเรื่องนี้ได้อย่างเดียวท่องเที่ยวนี่เราท่องเที่ยวอยู่อันนั้นหรือหรืออาจารย์อยากจะไปท่องเที่ยวกับเขา
อ๋อ ไม่ไม่ต้องก็ได้แล้วไงนะแล้วกินดีอยู่ดีเห็นบอกว่า เอากินหู กินพวกเป่าฮื้อยั่วเด็กอินเดีย
ฮะเด็กอินเดียนั่งน้ำตาไหลพรากเลยฮะ
ช่วงชนชั้นจันทานใช่ไหม
คือคือ คือผมไปเนี่ยด้วยความที่ผมไปกับอาจารย์หมาใช่ไหมก็อาจารย์หมาเขา ก็จะเน้นกินแบบฮวงจุ้ย
ใช่ก็จะ
ซึ่งจะให้ไปกิน อาหารพื้นเมืองอินเดียมันหนึ่งมันมันไม่ถูกฮวงจุ้ยสองเรื่องความสะอาดสำคัญมากเพราะว่าคนที่ไปก็คงจะรู้
อืม
อืม
เวลาไปแล้วท้องเสียกันทั้งนั้น
แล้วจะแบบหมาปูบ้างไหม
ทำอะไรนะ
ปูบ้างไหม
ภูทอง
ปู เอาเงินไปเลยเอาเงินไปเลยฮะ
ซื้อ
อ๋อปูเงิน
เอาเงินไปถวายฮะ
โอ้ยตอนนี้เงินรูปีกำลังตก
มันไม่ตกไปกว่านี้หรอ
อาจารย์ครับ อาจารย์หมาครับบ้านผมก็มีมะม่วงนะฮะ
สวนมะม่วงสวนมะม่วงเป็น
โอ้โห
พระพุทธเจ้าจะมาแสดงธรรมเทศนาแสดง การเทศหรือแสดงอภิเขาเรียกอะไรนะ ให้กับชาวเมืองสาวัตถีอะไรเนี่ย ต้องเป็นที่ใต้สวนต้นมะม่วงอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่ตรงยมกปาฏิหาริย์ไงรู้จักไหม
อ๋อ
ที่พวกบรรดาเดรัจฉีทั้งหลายพอรู้ว่าพระพุทธเจ้าจะมา
ไม่ไม่ไม่พระ เดรัจฉีนี่คือตัว
อืม
สัตว์มีสปีชีส์ไหน
คนที่ไม่ดีนั่นแหละ
อ่า
อ๋อ
พอรู้ว่าพระพุทธเจ้าจะมาที่เมืองสาวัตถีสั่งให้คนไปโก
เก็บรูปผมอืม
ตัดต้นมะม่วงให้ทิ้งให้หมด
อ้าวคุณสวนของท่านนี่เหรอ
ก็ส่วนของใคร
ฮะคนไหนซื้อมาแล้ว
ยังตอนนั้นยังไงก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นให้ตัดต้นต้นมะม่วงทิ้งให้หมดเพราะพระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมไม่ได้ถ้าไม่มีต้นมะม่วง
อ๋ออ๋อ
อืม
จนกระทั่งท่านมาถึงท่านก็มี พุทธบริษัทใช่ไหม
พุทธบริษัท
ก็ อ่าเอามะม่วงผลมะม่วงถวายท่านท่านก็เอาพอฉันเสร็จท่านก็เอาเม็ดมะม่วงฝังลงไปในดิน ขึ้นมาเป็นต้นเลย
คือผมไม่ผมมีบางอาจจะพูดอะไร
ก็ผมรู้ผมรู้ไงผมรู้ผมผมจะดูว่า
เออผม ผมมีผมมีบางอาจจะพูดอะไรที่ผม
ผมจะดูว่าจะกล้าเถียงอะไรผมไหม
ผม ผมรู้ เออไม่ไม่เถียงไม่เถียงผมมีบางอาจจะพูดอะไรก็
จะบาปไปกว่านี้หรือเปล่า
ไม่
ก็เปลี่ยนเรื่องจากพระองค์ท่านไป อย่าง
อ่า
อ่า
อื่นนะผมจะได้
อันนั้นอันนั้นก็เป็นเรื่อง
อ่า
ก็รอบที่ไปนี่ก็จะไปไปเอาเงินไปถวายฮะเอาเงินไปถวายให้กับทาง
ไม่แล้วกิน
หน่วยงานของศาสนาพุทธวัดไทยต่างๆเนี่ยครับ
อืม
เพื่อที่จะไปฟื้นฟูซื้อที่ดิน ที่เคยพระพุทธเจ้าเคยใช้สอยอย่างเช่นสามุจลิน
อืม
อืม
กุสารามที่พระพุทธเจ้าทรง เลิกการบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วก็ กลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติแล้วนางวิสาขาใช่ไหมที่เอาข้าวมาถวาย
ใช่เอาข้าวน้ำนม
อืม
อ่าข้าวมัทุปายาต
ใช่
อืม
มาถวายแล้วท่านรับปุ๊บท่านก็ ถวายบนถาดทองท่านก็อธิษฐานบนถาดว่าถ้าท่านจะสำเร็จ ได้เป็นพระพุทธเจ้า
อืม อืม
ขอให้ถาดนี้ลอยทวนน้ำซึ่งถาดนี้ก็ลอยไป
ใช่ใช่ข่าวข่าวนี้ทำท่าน
ตรงนั้นเขาเรียกว่ากุสาราม
อ๋อ
อ่าก็จะไปซื้อที่ตรงนั้นอีก
ทำสปา
นี่บาปนะเนี่ย
ไม่บาป
บาป
ไม่บาปมันก็เป็นวิถีไทยวิถีของพุทธ
คือ ดู แล้วอะไรอะไรพี่ถือพูด
สปาแบบสปา
ไว้ให้ท่านส่งน้ำไง
เออส่งน้ำสปานวดสมุนไพรสปา
อับอ่า อ่า
จิตใจ
จิตใจจริง
เรื่องพวกนี้มันรู้อยู่แก่ใจฮะความบาปบุญคุณโทษพวกนี้
ไม่ ไม่มีเราเลิกเราเลิกไปอินเดียเถอะ
ดูหน้าก็รู้แล้วเห็นไหม
อินเดียนี่ผมพูดไม่ออก
อ่าฮะ
อืม
อ๋อแล้วก็แล้วก็เอาเชฟไป
อืม
ก็นั่งกินข้าวกันเป็นปกติ
อืม
หูฉลามเป่าฮือ
แล้วซื้ออะไรมาบ้างอ่ะ
อืม
ก็ซื้อแจกกันไปหมดแล้วจำไม่ได้ครับ
เค้กกล้วยหอมเมื่อกี้เนี่ย
เค้กกล้วยหอมเมื่อกี้ซื้อน้องแพรใครมา เอส ที วี แล้วเจอน้องแพรหรือเจอที่ร้านนะอุดหนุนเค้กน้องแพรกันได้
น้องแพรเขาว่าเป็นเน็ตไอดอล
เหรอ
ใช่ป่ะ เอาไม่ใช่อะ
เน็ตไอดอลส่วนใหญ่ของเมืองไทยมันจะต้องโชว์นมกันอย่างเดียวเลยนะฮะ
ก็นั่นไงที่อะไรที่ข่าวเพิ่งมาผ่านมา
นั่นน้องมันแก้ว
เราออกวันเสาร์นี่ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่มันแก้วไอ้ที่ช่วยช่วยเด็กกำพร้าอะไรสักอันหนึ่งไม่เห็นเหรอ๋
อ อที่เด็กนั่งจับนม
เอ้ย อยากเป็นเด็ก พี่เล็กไม่ทำอะไรเลยตั้งแต่นั่งทำรายการมันนี่ยังไม่ได้มีอะไรเลย
ครับครับ ฟังเพลินดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้าใกล้สู่ช่วงสัปดาห์หนังสือ
โอเคหมดหน้าที่ผมแล้วนะผมจะได้นั่งแชทต่อ
เข้าใกล้สัปดาห์หนังสือกันนะครับจะไม่หมดเราสำนักพิมพ์บ้านบ้านพระอาทิตย์นะครับก็แน่นอนว่าเราก็จะอยู่กับเครือผู้จัดการต่อไปแล้วเราก็จะออกบูธขนาดยักษ์ใหญ่คือกล้องประเทศกล้องที่สตูนี้มันไม่มีไฟขึ้นนะครับคุณผู้ชม ผมก็เลยไม่รู้ผมต้องมองกล้องไหนนะฮะโอเคช่วยกรุณาชูธงหน่อยเหมือนโทร
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับคุณคุณผู้ชม
อะไรกันไหนบอกว่าไปออกมาเป็นสิบสถานีเจอแค่นี้เข้าไปทำงานไม่ถูกเลย ฮะ
คือสถานีบางอันเนี่ยเขามีกล้องหมุนบางอันนี้ข้างหลังเป็น สกรีนทำหมด คือ
สกรีนอะไรสกรีนยังไง
สีเขียวอะ ดูสกรีนอ่า
blue screen แล้วมีทัชเลื่อนไปเลื่อนมาอะไรมีจอมีอะไรใหญ่ๆอย่างนั้นนะนี่จอก็มี
อืม
จะเอาไหม
ไม่ชัดเลยอย่างนี้
อย่าดูเลยครับคุณผู้ชมผมพูดไม่ออกแต่ยังไงก็ตามนะครับเที่ยวกับธรณ์ก็ยังคงดำเนินต่อไปโดยที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะครับในปีนี้เนี่ยครับเราก็ได้โจมตีเออไม่ใช่โทษทีปีนี้นะครับเราก็ได้พยายามจะหาทางรอดนะครับหาทางรอดนี่ก็หมายความว่าเราไม่ค่อยมีรายได้นะครับเราก็เลยพยายามหาทางรอดด้วยการจัดบูธที่มีโปรต่างๆซึ่งโปรต่างๆสำหรับปีนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษนะครับซึ่งบูธของเราเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่เคยไปเยี่ยมชมทักทายกับสำนักพิมพ์เรานะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปานเทพไม่ว่าจะเป็น วันนี้ปีนี้พี่ลุงไม่มีนะฮะพี่ลุงบายบายนะฮะก็มีงานของอาจารย์ปานเทพออกมามีงานของ ของคุณวสิทธิ์ เรื่องหันษา
ยังไม่เห็นหนังสือ
หันษาหาสาว สองพัน ปีนะฮะ นะฮะก็จะเป็นเรื่องของตลกตลกของราชวงศ์จีนของอาจารย์ปานเทพก็เป็นเรื่องอ่าลุงงี้ไม่ไปหาหมอ
แล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่พี่
แล้วแล้วลุงนี้ไม่ไปหาหมอแล้วทำไงอ่ะ
อาจารย์ปานเทพก็มีวิธีต้องอ่านต้องอ่านต้อง
อ๋
อืม
อ่าน
อ
อืม
นะฮะ มันมีสองเล่มด้วยของอาจารย์ปานเทพเนี่ยมีสองเล่มแล้วแน่นอนว่าของผมก็ต่อให้เป็นสปชหรือเป็นอะไรผมก็ต้องหากินนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเรานำเสนอ ตะดำ
เล่มใหม่
ตะดำ ผมจะถือเอียงๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่ทราบนะครับทราบเพียงแต่ว่าต้องการทำให้มันเอียงๆนิดนึงมันจะได้ดูเป็นแบบฮิปสเตอร์
อืม
นะฮะโอเคนะครับเล่มนี้ก็คือเล่มใหม่ของผมที่เรียกกันว่า Japan Two Season ปีที่แล้วเนี่ยแต่งานงานอะไรอ่ะพี่เล็กงานที่แล้วเนี่ยเราออกเล่มนี้ออกมาแล้วก็คือ พาหวานใจไปโตเกียว นะครับส่วนปีนี้เนี่ยเราก็ แปลว่าอะไร วางคว่ำมันหรอก
<laughs> มันจะล้มอาจารย์
เอาเหรอ
อ่า
ก็แหกแหกนั่นเลยนะฮะ
เออ ปีที่แล้วนี่พาหวานใจไปโตเกียวนะครับส่วนปีนี้ก็หนาไม่แพ้กันนะครับอ่าก็คือ
พยายามแล้ว
Japan Two Season นี่คือปีที่แล้วนะครับพาหวานใจไปโตเกียวอันนี้เที่ยวเฉพาะโตเกียวส่วนปีนี้เนี่ย
Japan Season ทู เนี่ย
อืม
Two Season นี่ Season ทู
แล้วทำไมต้องสู้ two Season
ก็กะขากินสองอัน เล่มแรกออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเล่มสองยิงตาม นะฮะเพราะฉะนั้นปกนี้นี่เป็นปกที่ทุกคนร้องกันกรี๊ด
สวยอาจารย์ <laughs> ผมผมเห็นแล้ววิวแบบนี้
วิวอย่างนี้เหรอเปล่าหิมะปุยนุ่นหรือเปล่าดูก่อนดูปุยหิมะผมก่อนเป็นปุยนุ่นหรือเปล่าต้นไม้มันต้องเกาะหิมะเป็นปุยเลยนะ
<laughs> อ่า ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่แปะๆนะ
ไม่ปุยอย่างนี้เลยอาจารย์ เหยียบลงไปนี่ถึงหัวเข่าอ่ะ
อ่าอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นปกเล่มนี้สวยมากนะครับฟ้าใสมากรออยู่สามวันนะฮะเพื่อปกฟ้าอันนี้นะครับส่วนคำโปรยก็แน่นอนว่ารักในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวนะฮะแล้วก็ฤดูหนาวมามาเป็นปกแล้วพอปกในก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงซึ่งสีสีสันสวยงามมากราคาก็คือสี่ร้อยยี่สิบบาทอย่างไรก็ตามนะครับปีนี้เนี่ยสำนักบ้านพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เนี่ยจัดโปรพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางไปในงานหนังสือนะครับไปซื้อกันที่บูธก็ได้ซื้อเสร็จแล้วสั่งให้ส่งเลยก็ได้นะครับทำได้หลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มีก็คือ โปรโมชั่น
อยู่ที่ผมแชทอยู่
พี่ได้อ่านนะ
ผมอ่าให้ให้คุณเมย์อ่านนั่น
เจ๊งแน่
<laughs> เมียนมา make a wish ตึ๊ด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 นี่มัน
นี่ไง
นี่
หลังจากเล่ม
มันก็คือเล่มเดิมนะฮะเอามาเปลี่ยนปกใหม่
ใจนู่นนี่นิดหน่อย
อ่าฮะกระดาษ
เปลี่ยนนะมีมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
เช่น
เอ่อพิมพ์ครั้งที่สองสองห้าแปดสองห้าห้าแปด
อันนี้คือข้อมูลที่เปลี่ยนแปลง
นี่นี่เป็นตัวอย่าง นี่ไม่แค่ตัวอย่างเฉยๆ
อันนี้เป็นราคาปกเนี่ยสามร้อยเก้าสิบนะสำหรับเมียนมา Make a Wish นะครับ น่าไปมากผมก็เพิ่งไปกลับมาเหมือนกัน
อืม
เห็นบอกว่าตอนนี้คนคนอื่นพยายามจะออกมาอีกหลายเล่มเลย
แต่ก็สู้เล่มนี้ไม่ได้
เอามันแหง่อยู่แล้วเล่มนี้มันชัดเจนสังเกตนะครับเอ่อคุณผู้ชมครับซื้อหนังสืออาจารย์ธรเดี๋ยวนี้เริ่มมีของเลียนแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยสังเกตเรื่องไหนเนี่ย
มีเล่นแบบ
<laughs> สำหรับเมียนมา Make a Wish นะฮะต้องดูที่เท้าครับถ้าเกิดกล้อง
เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาอ่า
กล้องค่อยๆเลื่อนออกมาเห็นไหมฮะแล้วซูมไปที่เท้า
ซูมเข้ามาซูมเข้ามาที่เท้าเลยฮะ
ที่เท้าครับเห็นเท้าไหม
อ่าเห็นไหมฮะ
ถ้าเกิดของจริงเนี่ย เท้าอันหนึ่งต้องเผยอนิด
นี่อันนี้คือของจริง
ๆครับใช่ครับ
พอถ่ายรูปนี้เสร็จ เสียงที่ตามมาคือ
วิ่งหายไปเลย
เท้าพอง
เพราะว่ารูปรูปนี้มันไม่ใช่ถ่ายคุณแม่ถ่ายรูปนี้
กี่โมง
เกือบเที่ยงอ่ะ
นี่ นี่ดูฟ้าดิฟ้าดิ
มันเที่ยงดูฟ้าผมผมต้องเอาฟ้าให้ได้
ฟ้าเป็นสีฟ้าเข้ม
แล้วแล้วแล้วรูปนี้เนี่ยโทษทีพี่ไม่ได้ถ่ายหนเดียวนะเนี่ยล่อไปเกือบร้อยช็อต
อืม
เพราะหน้าไม่ได้
อันนี้เนี่ยอันนี้คือที่ชเวดากอง
อืม
ใช่
อืม
นะฮะ พื้นที่ตรงชเวดากองนี่มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะกระเบื้อง
เป็น
ใช่ไหม
เป็นหินอ๋อ
หิน
เป็นหิน
หิน
เออ
หินหินอ่อน
เลยเป็น
เป็นเนิน
หรือกระเบื้อง
หินหินไม่กระเบื้องหิน
ไม่หิน
คือมันเอาง่ายๆมันร้อนแบบอื้อหือ
เอ้ยทางเดินที่เขาทำนะร้อนกว่าไอ้หินนี่อีกนะ
ใช่ไอ้ที่เป็นคอนกรีตนะนะ
ก็เหมือนไอ้นั่นไง หมูกระทะ ตรงกลาง
ใช่
ผม
มันจะ
ใช่ใช่
ผมกำลังคิด
ร้อนๆ
โอ้
อยู่ว่า
ข้างๆมันจะเอาไว้พอจะสุกแล้วก็ไปวางข้างๆ
โห
ผมกำลังคิดอยู่ว่าคือถ้าเราพกไข่ไข่ไปเนี่ยนะ
เออ
แล้วถ้าเกิดเราตอกลงเป็นพื้นเนี่ย
เออ
มันสุกนะ
ใช่
โจ๊กก็เนี่ยหินในนั้นนี่หินนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่กระเบื้องนะครับหินนั่นข้อแรกแล้วข้อที่สองเนี่ย
เป็นไข่ดาวได้เลยอ่ะ อืม
prop นี่ยากมากนะข้อที่สองก็คือ ไอ้ดอกไม้ที่หนูดาวถืออยู่นี่เป็นดอกไม้ประจำวันเกิดสำหรับคนพม่าต้องเป็นดอกทานตะวัน
อืมวันเกิดอะไร
วันเกิดหนูดาว วันพฤหัส
จันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรจะแตกต่างกันไปใช่ไหม
วันพฤหัส อ่าถ้าเกิดอย่างคนทั่วไปอาจจะคิดดอกทานตะวันต้อง Sunday เนี่ยไม่ใช่นะครับจะอันนี้ไปซื้อชุดซื้อมาข้างล่างก่อนเข้ามาเพราะถ้าเกิดจะไปไหว้เทพประจำวันเกิดเพราะชเวดากองยัง
อืม
อ๋อครับมีก็
มีเทพ
ใช่ใช่
จะมีมุมมุมอยู่
ใช่ต้องต้องไหว้ถูกแล้วมันจะต้องมีระยะมีอะไรต่ออะไรนะฮะเพราะงั้นภาพนี้ ทุ่มมากนะครับกว่าจะได้ได้ออกมาเนี่ย จริงๆเล่มแรกผมจะใช้ภาพนี้ด้วยซ้ำแต่ เขาบอกว่าเท้ายก
อ่าฮะ
เล่มสองผมว่าให้ยกเลย สิ้นเรื่องสิ้นราวนะครับเมียนมา Make a Wish ก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับต่อเท่
ลดแล้วเหลือสามร้อยสามสิบฮะ
ๆโอ้ถูกนะ
นะฮะอันนี้คือราคาเดียวกันกับที่
อืม
ลด พร้อมในงานหนังสือด้วยคือเอาง่ายๆคือถ้าคุณไปงานหนังสือคุณก็จะได้ราคานี้
ครับไม่มีทางถูกกว่านี้
นะฮะแต่ที่พิเศษกว่ากันก็คือถ้าคุณดูรายการอยู่ตรงนี้ก็คือโทรสั่งซื้อแล้วเขาก็จะส่งให้ถึงบ้านเนื่องจากว่าไม่มีการบวกค่าส่งเพิ่มเติม
อืม
นะฮะอันนี้คือเมียนมา
เยี่ยม
Make a Wish นะครับต่อมาเป็น Japan Two Season ราคาปก สี่ร้อยยี่สิบ ไหน Japan Two Season เล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้เล่ม
ได้มากครับ
นี่นี่
นี้นะ นะฮะ ราคาปก สี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ลดเหลือ สามร้อยหกสิบ นะฮะก็เนื้อหาต่างจากเล่มแรกอย่างที่อาจารย์ธรบอกเล่มแรกนี่ไปโตเกียวล้วน
ครับ
อืม
ๆนะส่วนเล่มสอง
ก็เป็นตัวกินนิดหน่อย
แล้วก็ข้ามไปแล้ว
หืม
ข้ามไปเที่ยวดูดูใบไม้ร่วง
ไปก็ข้ามจากโตเกียวไปเอ่อชินจูกุ
อืม มี นิโก้
ขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันยาวครับเรื่องนี้เรื่องยาวครับใจเย็น
นะมีเยอะแยะเยอะแยะครับ อืม
เดี๋ยวเตรียมไว้ให้นะฮะ Japan Season ทู
อืม
ทู Season นะฮะ สี่ร้อยยี่สิบ ก็ลดเหลือ สามร้อยหกสิบ บาทเช่นกัน ส่วนเล่มนี้ตรงมือผมนี่เลยฮะ ศรีลังกาฮะ อันนี้เป็นเมืองที่ผมอยากไปอยู่เหมือนกัน
ต้องไปก็ชอบไม่ใช่เหรอข้าวมัทุโกหน
มัทุปายาต
มันจะไม่ใช่
นี่พูดผิดก็บาปนะเนี่ย
เอาบาปอีก
ฮะ
โอ้
ดูเหมือนเป็นการไม่ไม่มีความศรัทธาไม่ให้ความเคารพ
ไม่เคารพ
รู้ว่าพูดไม่ถูกยังจะพูดผิดๆออกมาเนี่ย
อาจจะคิดว่าถูกก็ได้นะ
ศรีลังกาเกินกว่าคาดนะฮะเป็นเมืองที่ สุดขั้วจริงๆนะเป็นเมืองศาสนาแต่ก็มีคาสิโนอยู่ที่นั่น
อืม
มีฮะสนุกขายเพชรพลอยเพชรพลอยเนี่ยถูกคนคนชอบหินเนี่ยไม่ไปศรีลังการ้องไห้
อืม แท้เปล่า
ก็จริงๆก็มาจากจีนทั้งนั้นน่ะ
เอางั้นมั่นใจได้
ศรีลังกาเป็นประเทศที่มีหินเยอะนะครับผม
อืมซีรอนไง
อ่าฮะ
อืม
มันชาไหมอ่ะ
พลอยซีรอนเนี่ยไม่ใช่ชาด้วย
ขายด้วยหินไงไม่เคยเหลือซีรอนล็อก
พลอยหินด้วยอืม
ซีลอนร็อก
อืม
อืม
โอ้อ่าฮะศรีลังการาคาเต็มสามร้อยเก้าสิบก็เหลือสามร้อยยี่สิบบาทอีกเช่นกันนะฮะนี่คือหนังสือใหม่ๆที่เป็นออกมาในช่วงนี้นะฮะใครที่อยากจะเห็นยกมือทำไมพร้อมกันเนี่ย คนเดียวก็พอแล้ว
เสให้
มันหายพร้อมกันทั้งคู่เลย
<laughs> ตกใจตกใจเลยฮะ
ใครที่อยากจะเห็นตัวจริงของหนังสือนะสามารถไปได้ที่งาน
สัปดาห์หนังสือ
สัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะฮะปีนี้เริ่ม ยี่สิบหก มีนาเรื่อยไปจนถึง หก เมษาย
อ่า
นนะฮะ
ถ้าอยากอยากเจออาจารย์ธรก็ไปเร็วหน่อย
วันไหน
จริงๆผมมีขึ้นเวทีวันที่สามสิบมีนา วันจันทร์
ผม
อืม
ตั้งแต่ยี่
แล้วหลังจากนั้นนะ
แล้วผมอาจจะไม่อยู่ผมก็มีภารกิจ
ไปไหน
ไป เดี๋ยวรู้เลย ภารกิจลับ
<laughs>
อืม
เจอผมได้ที่ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เจอ
ยี่สิบหกถึงสามสิบนี่เจออาจารย์แน่
ยี่หกสามสิบสามเอ็ดอาจจะเจอแต่ยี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 ่หกพวกนั้นคุณผู้ชมไปกันได้นะครับ
อืมอืมสามเอ็ด อืม
นั้นไม่ช่วงนั้นไม่ประชุมเหรอฮะ
ประชุมอะไร
ประชุมสปช ไม่ทำงานเหรอ
สปชอะไร
จะไปขายหนังสืองั้นแสดงว่าช่วงนั้นก็ต้อง
ผมช่วงสัปดาห์หนังสือนี่ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ผมกลายไปกลายเป็นนักเขียนทั้งนั้น
อย่างนั้นก็ต้องไม่ไม่รับเงินเดือนในช่วงนั้นสิ
ช่วงเวลานั้นไม่ต้องให้หน้าที่ รับเงินเดือนทำไม
สปช
ไม่เกี่ยว
ก็ไปไม่ได้ทำหน้าที่สปชจะไปรับเงินเดือน
นะก็สปชผมเป็นกรรมการปฏิรูปการศึกษา
ก็ไม่ต้องรับเงินเดือนเพราะว่าวันนั้นไม่ได้ทำงาน
ไม่ ใครบอกไม่ได้ทำงานพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
คืออะไร
ก็คนที่มาซื้อหนังสือ
พัฒนายังไงดึงเงินจากกระเป๋าเขาเนี่ยนะ
ก็ให้หนังสือดีๆแนะนำหนังสือดีๆไม่เรียกทรัพยากรมนุษย์แล้วเรียกอะไร
แล้วเงินไปไหน
เงินไม่เกี่ยวเอาเงินออกจากขั้นตอนคนเราเนี่ยอย่าคิดถึงเรื่องเงินเราต้องคิดถึงเรื่องทรัพยากรมนุษย์
อ่ะถ้าไม่คิดเรื่องเงินงั้นอาจารย์ก็ทำหนังสือแจกฟรีสิ
ไม่ใช่เรื่องเงินนี่คือไม่เกี่ยวไม่ได้ไม่คิดแยกออกไปคิดอีกเรื่องนึง มาชมรูปกันเลยก่อนที่ตอนแรกจะไม่ได้ดูรูปไม่ได้
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเบรกก่อน
เวลาเดี๋ยว
เราเอารูปมา
ช่วงหน้าฮะช่วงหน้าเดี๋ยวจะได้รอกาแฟด้วยนะฮะช่วงหน้ากลับมาเราจะไปไหนนะเอารูปอะไรมา
เราตอนตอน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อ่ะแล้วเรา
ซีซั่นสองสองซีซั่น
เวนิสเรายังคุยกันไม่จบเลยอะ
ข้ามมันเถอะเก็บไว้ก่อน เล่มใหม่ออกมาก็ต้องขายเล่มใหม่
ช่วงหน้ากลับมา Japan Two Season จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาชมกันครับ